ทำเป็นอ่านแชทแล้วก็ทีเผลอไปครับ กระโดดตีลังกาถอยหลังสามเก้าแล้วค่อยกด เฮียเอ้ยกูว่าอย่าให้กูเปิดเลยเดี๋ยวกูเรียกเฉินหลงมาเปิดแทนดีกว่าออฟตัสผมรักคุณถ้าไม่อยากจะตาบอด ไป ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผมอ่า ถ้าไม่อยากจะเน็ตกากมีอาการช้ากระตุกนะครับผมแนะนำเป็น AIS Fibre เลยนะครับผมเน็ตบ้านที่ดีที่สุดแรงไม่หยุดสุดในจักรวาลด้วยรางวัลการันตีจากโอก้า Speedtest ปี สองพันยี่สิบ แล้วบอกเลยว่าสายไฟเบอร์ของเขาเนี่ยมาเพียวตั้งแต่ต้นทางยันโมเด็มในบ้านหรือถ้าติดปัญหารถชนเสาไฟหรือรถไฟชนเครื่องบินเราก็พร้อมแก้ไขปัญหาให้ท่านภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวนี้บอกเลยไม่ว่าจะ work from home เรียนออนไลน์ดูหนังฟังเพลงหรือจะเล่นแต่เกมแบบกูก็ไม่มีสะดุดลิงก์อยู่ข้างล่างเลย AIS Fibre สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAKLAS ไรและวันนี้คุณอยู่กับเกม OPHTUS Zero สอง ใครยังไม่มีคริสแดงโง่ รักครับผมเทิดทูนกราบไหว้ออฟตัสหนึ่งทีกราบไหว้ ซี จี ซี หนึ่งครั้งนะครับสปอนเซอร์ตลอดกาลของผมนะครับรักมากๆเลยนะครับเอาละครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าไม่อยากจะตาบอดก็ไปดูดิเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมมาครับผมโอเคจากคลิปวิดีโอที่แล้วนี่ครับผมวันนี้เป็นวันเดียวกันกับวันเกิดของผมนั่นแหละนะครับแต่ผมอัดไว้สองคลิปวิดีโอนะครับผมกะไว้ว่าผมจะเติมชุดหนึ่งนะครับเพื่อเอามาเปิดไอ้เมาคีนะครับผมแล้วก็จะเติมอีกชุดหนึ่งไว้เปิดคริสครับแต่ไอ้เมาคีแม่งทะลุออกมาตู้นี้ได้ยังไงไม่รู้นะครับผมผมนึกว่าผมได้คริสแล้วนะครับเพราะว่ามันบอกว่าเออความมืดเหมือนกันมึงมันมืดมาจากไหนวะ อะความมืดราชาฝันร้ายมันต้องคริสสิมึงมืดมาเมื่อกี้ผมดีใจแล้วตอนนั้นผมนึกคุณได้ลุกขึ้นยืนวืดไปหนึ่งทีนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับพอยที่เราเก็บไว้ไปเปิดเมาคีเนี่ยเราก็เอามาเปิดคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่ารอบนี้ก็ไม่ต้องไปเปิดเมาคีแล้วสบายเลยเดี๋ยวมาลุ้นคลิปกันดีกว่าว่าเราจะได้หรือเปล่าโอเคครับผมอันนี้เดี๋ยวเรารับกิจกรรมเปิดหนึ่งร้อยครั้งก่อนนะอันนี้เออกิจกรรมแบบนี้ผมชอบเลย เพราะเราต้องเปิดอยู่แล้วไงและถ้าเราได้รับมันมามันก็ประหยัดต้นทุนเราไปได้อีกนะครับผมโอเคครับวันนี้อย่างที่ทุกๆคนรู้นะครับเราจะมาเปิดตัวแดงบวกครับเป็นตัวคริสนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเกมนี้อยู่ผมอธิบายนิดเดียวนะครับจุดเด่นของเขานะคือสถานะ death และการเป็นอมตะพร้อมกับการ reset skill นะครับผมสถานะ death เนี่ยเมื่อโจมตีใส่แล้วมีโอกาสที่จะติดนะครับผมแต่เมื่อติดเมื่อไหร่ก็ตามเลือดของคุณจะลดลงทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วินะครับผมแต่ถ้าคุณติด death อยู่แล้วมันก็จะเป็นวง death อยู่แล้วคุณโดน death ซ้ำอีกทีคือมึงตายเลยตายเลยแบบไม่ต้องสืบเข้าใจปะเอออันนี้มันเลยเป็นตัวที่แบบใช้สถานะที่แบบค่อนข้างที่จะรุนแรงโดนแล้วก็ไปเซาสวงสวรรค์ได้นะครับผมถ้า combo กับตัวอื่นที่มีสถานะ death ด้วยก็จะช่วยกันติดแล้วมันก็จะแบบสะบึมหึ่มนะครับผมและการันตีว่าได้ใช้แน่นอนเพราะเขามีอมตะนะครับผมค่อนข้างจะน่าหาจริงๆนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาตามหาเจ้าตัวนี้แหละครับผมนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับโลแรกเหมือนเดิมครับทีเผลอไปเลยละกัน ไป หนึ่งเท เฮ้ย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 เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า เล่น สองตัวว่ะเหมือนมีกินอยู่ตามไปเลย ฟังเสียงครับ ปิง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  แม่งเอ้ย คือมันยังจะมีคนได้สีฟ้าแบบนี้อีกเหรอวะ ไอ้ตายสิ มิสมาเวลสองตัว ออกมาก่อนเลยผมรู้สึกว่าการที่เราเปิดเบิ้ลเนี่ยไม่ค่อยรอดไม่รุ่งเลยไม่รุ่งเลยการเปิดเบิ้ลไม่รุ่งเลยเอามาเดี๋ยวผมขอแบบ ผมขอดวงจากแชทหน่อยแล้วกัน เฮ้ยกระดิ่งกวางไป กำลังนั่งรอสูตรจากแชทแต่ได้ยินเสียงกระดิ่งของกวางให้ตามไป อย่าบอกนะว่านี่จะ กดที่ลูกตาแมว บันไลตามมาเจอเลน ขอให้ได้ขอให้โดนสาธุหกเก้าไป ทำไมเลขมันแปลกๆวะ เอ้ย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 ทองบ่อยแล้วนะเริ่มมานะเริ่มเริ่มปรับตัวนะเริ่มปรับตัวนะมีพัฒนาการ เซอินนีโอเดโรนสิงโตจากนาเนีย ทำเป็นอ่านแชทแล้วก็ทีเผลอไปครับ กระโดดตีลังกาถอยหลังสามเก้าแล้วค่อยกด เฮียเอ้ยกูว่าอย่าให้กูเปิดเลยเดี๋ยวกูเรียกเฉินหลงมาเปิดแทนนี่วะไป มันไม่แตกแดงเลยว่ะ skip เพื่ออรรถรสของคนดูต่อไปเลย ร้องเพลงวันเกิด Happy Birthday to มีเพลงวันเกิดแบบล็อกไหมขอทีมตัดต่อขอเพลงวันเกิดแบบเวอร์ชั่นล็อกหน่อย ไป ไม่เคยได้แตกแดงสักครั้ง ไม่เคยมี นี่ไง วอนเดอร์มาพร้อมกับเซเลน่า ใส่แว่นกลับหลังแล้วเปิด ออฟตัสผมรักคุณถ้าไม่อยากจะตาบอด ไป ผมไม่อยากถอดแว่นนะเพราะว่าความหล่อของผมมันจะทะลุ เฮ้ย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  สบายละ ถอดสายเมาส์แล้วกดปุ่มนำโชคเลย ตัว เค อันเนี้ยหมายถึง ไงเออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเกมนะครับเกมมาดีผมเล่นตลอดผมชอบและผมก็อยากจะให้ทุกคนดาวน์โหลดด้วยแต่ว่าอันนี้คำว่า เค มันแปลว่าแบบ อืม โอ้ บร ตายแล้วกับบ้มดอกปันนีกูตายบอดีเอาไปตัดดวง โอ้โห ไป โอ้โหไป โอ้โหอุ้ยหมิงมาแล้วอุ้ยเมื่อกี้ฟ้ามาสามตัวอ่ะได้ผสมได้ผสมแดงได้ผสมแดง ไปสู่สคริปต์ เออไป เออไป เออมาแล้วกูว่ามาแล้ว มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วติดบั๊กแล้วไอ้ดีกูติดบั๊กแล้ว อุ้ยไป เอ้ย ตึงอยู่ตึงอยู่ตึงอยู่ ไป มึงออกมาแล้วนะ มึงออกมาแล้วมึงห้ามออกแล้วนะ มึงออกมาแล้วมึงห้ามออกแล้วนะคิวมันออกแล้วนะ ผสมสัตว์เลี้ยงไปก่อน ดึงเชิงดึงเชิง ไม่ต้องรอไม่ต้องรอช่องผมไม่ต้องรอลีลาไม่ต้องเยอะไป จาลังกา บ้าวตายแบบนี้ ดีดีดี โอเค ดีดี โอเค หมด รู้เรื่อง
Curious about your fate?
คริสอยากให้พี่โกนขนหน้าแข้งไงไหม มาเลยน้องรัก มาน้องมา หนึ่งดวงสองดวงสามดวงสี่ดวงห้าดวง น้องบ่าวนโมตัสสะภะคะวะโตมาเลยน้องสามสองหนึ่งไป ดูเรื่อง มาก่อนเฮนรี่เอ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่มันชื่ออะไรลูกกี้ เหมือนเดิมกูว่าน่าจะการันตีเหมือนเดิม ทรงนี้ ไปไม่ต้องเสียเวลาคนดูไม่ต้องรอตัดต่อไม่ต้องเมื่อย กูละหาตังค์อย่างเดียว นี่ไปหนึ่งที ไม่มีวี่แววจะแตกลุง แตกห่อแตกเหี่ยวแตกหนอผลไม้ ไป เฮ้ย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  มึงนี่มันได้นะไอสัตว์ร้อยสี่สิบเกือบเกือบถึงร้อยสี่สิบ นิดเดียว เอาตอนเนี้ยตอนเนี้ยมาแล้วมาแน่นอนแล้วประหยัดไปแค่พันเพชรกากดำปื๊ดตัวหนังสือขึ้นคลิปเดินออกมา happy สมแล้วที่เป็นวันเกิด เราจะดึงไปอีกสองสัปดาห์เต็มแต่ถ้าไม่มากูเหงาเลยเป็นเด็กหลังห้องเลยที่คนอื่นเขาคุยกันแต่เรื่องของคริสเอาคริสไปลองอ่าลง arena นู่นนี่นั่นส่วนเรานั่งเหงาไม่รู้เรื่องคุยกับใครไม่รู้เรื่อง ถ้าไม่อยากให้กูเหงาเพราะฉะนั้นแล้ว เอาหน่อย เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาไม่คิดไม่มาไม่เป็นไรสปอนเซอร์เข้าเยอะๆตังมาเงินมาน้องอยากได้บ้านเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาคุณพระธรรมพระสงฆ์สิ่งทั้งหลาย เข้าได้ครับผมจ้างเถอะไป ดำ เกมกูไปละเกมแสดงว่าไม่ใช่เรื่องนี้มันมาเข้าเรื่องงานแทน
I will use this spear to protect everything I love. Glory to Fodina!
กูว่าแล้ว เสียงมึงดังไปยันนอกประตูกูเลยมึงคือไอรีนใช่ไหมกูจำเสียงมึงได้ มึงมาตั้งแต่ไอดีกูยังไม่มีนั่นไงกูว่าแล้ว ย้ำไปอีกดิสักดอก ไม่ได้ เจ๋ง คือคลิปวิดีโอที่แล้วไอไอรีนมันมาแย่งซีนไงมันโชว์ความเป็นเมีย มันโชว์ความเป็นเมียหลวงของมันไง คลิปนี้อีนี่ก็เลยมันมันเหมือนมาตบกันแย่งผมอะแต่มันไม่รู้เลยเหรอว่าผมไม่ได้ กูต้องปั้นมึงแล้วล่ะถ้ามึงจะมาขนาดเนี้ย กูก็ต้องปั้นมึงมาทำซีซีแล้วล่ะเขาปั้นเดทกันกูมาปั้นไอรีนใน meta นี้ สมแล้ว ให้ตายสิ ตัว meta เลย ผมจะให้ทุกคนดูอะไรนะครับแล้วไม่ต้องตกใจไม่ต้องรู้สึกว่า หุยจานโคตรสุดจานแม่ง
I think I
พระเทพ บุตร
Curious about your fate.
ลุนช่องมึงดูนี่ มึงดูนี่ให้ดีนะครับ นี่ตู้อะไรครับ เพิ่มอัตรา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มึงมาออกนี่โผล่มาในคลิปต่อไปครับอย่าพึ่ง ไอรีนครับตู้เพิ่มอัตรา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาออกในตู้ไหนครับ มาออกในคลิป ขออีกยี่สิบโลได้ไหมจานของมันต้องมีฮะไปอีกสักสิบโลอ่ะ เอาถือว่านะครับวันนี้วันเกิดนะครับผมแชทผมขอมาผมจัดให้ครับ สิบโล
Curious about your
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนมันจะได้เว้ย คนมันจะได้เว้ยไป ไม่ละอันนี้ไม่ใช่ละ ไป ไม่ใช่ละ ไป ไม่ใช่ละส่งมือไม่ได้ ไป ไม่ใช่เหมือนกันส่งมือไม่ได้ ไป เจ๋ง ต่อ แตกแดงให้พี่หน่อยพี่ให้มันสนั่นวันโลก ไม่มี หมด เจ๋ง สุดท้าย เลิก เลิก ดีละหายแล้วหายแล้วเหมือนเราได้เปิดสิบทีเมื่อกี้หายแล้วตอนนี้หายแล้ว หายบ้าแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้เพชรกูหรือเปล่า หายแล้วครับ อีกสักเม็ด ไหม
Oh my, looks like you could use some new items. Come have a look around.
พอพอพอละเดี๋ยวเราจะช็อกตายแล้วก่อน พอละ พอละโอเค เรียบร้อยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมออกตู้เลดสมเป็นราชาตู้เลดแบบเต็มตัวนะครับผมเปิดตู้ซ้ายออกเลดขวาออกเลดซ้ายออกเลดขวาทะลุออกเลดตู้อื่นหมดเลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกสนานนะครับผมอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นในสตรีมสดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช naklas ไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน